เพียงแทนเจ้าช่วงนี้สนับสนนโดยสำนักงทรัพย์สินส่วนกษัตริย์มั่งคั่งมั่นคงแต่ประชาชนต้องพอเพียงสยามป้าส่วนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสัตวไทยไปไกลถึงสเปนเ นะครับก็กลับเข้ามาสู่รายการเถียงแทนเจ้ากันในช่วงสุดท้ายนะครับยังอยู่กับคุณหญิงศิรินเทพนะครับหรือว่าหญิงทอมขาทางนะฮะช่วงนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของถแถลงการปลอมคุณหญิงก่อนหน้านี้มีคนที่เอาถแถลงการปลอมเนี่ยเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือน่าจะเป็นทาง a s t ทวนะฮะที่เอาลงพอหลังจากนั้นเนี่ยคอสอชอเนี่ยแทนที่จะจับคนที่เอา ข้อมูลที่จะปลอมหรือจะจริงอันนั้นผมไม่รู้นะฮะเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แทนที่จะจับคนคนนั้นแต่กลับไปจับประชาชนคนที่แชร์พอคุณตู่จะตุพรอ,ออกมาโวยวายถึงจะมีการไปตามจับคนที่เอาแถลงการตรงนี้เนี่ยเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์คือผมอยากจะถามคุณหญิงเอาง่ายๆแถลงการนี้เนี่ยจริงหรือปลอมฮะแถลงการนี้ข้าพเจ้าขอยขอืนยันว่า พรอ100้อร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมฮะก็ที่หนึ่งคือลุงมุ้งชายเขาทำอะไรไม่ได้แล้วฮะม่าจะไปแถลงการบ้าอะไรก็ที่สองก็คือว่าถ้าลุงศพชายจะแต่งตั้งโอเป็นผู้สําเร็จความใครเอ้สำเร็จราชการเนี่ยนะฮะมันตั้งไปนานแล้วแต่ละตอนนี้เขียอายุเท่าไหร่หกสิบสามปีแล้วครับมันเลยเวลาไป,ปรับยี่สิบปีแล้วอืมโอ้นี่เป็นพระบูรพท่ลาปีลยเธอรู้ไหม ปีไหนฮะสองพันห้าร้อยสิบห้านับี่ปีแล้วอืมมันตึองงูมาสามพสี่ับสามปีแล้วนะครับใช่ปะมมารบรับถีแล้วมาห้้อปครับมันจะไปสี่สัสามีแล้มันจะไม่มีเลยอ่ามันไม่มีจิเปอยู่แล้วง่มัีเนไหก็ปลมอ่าข้อสุดท้ายเนี่ยนะโบโรเนี่ยครับมันย่ิมแต่รู้ไหมอะไรฮะ ไม่ใช่โอลินมปิกโอลิมปิกหนาตีนิกาเุณ่ะตั้งใครได้ตอนนี้มีคนเดียวคือท่านปอประตูหลัาตีนิกา้าจะปิดก้าเนี่ยตอนนี้ทุกคนวงในรู้กันดีว่าคนที่ปิดก้าได้มีคนเดียวเท่านั้นครับท er ี่แปลที่9.5คือท่านพุ่งอีกตีนิกาซูลานุนประตูหลังอ๋อ ก็คือตอนนี้แสดงว่าคุณลุงสมชายหรือป่าสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยตอนนี้สิ้นสภาพแง้งแมงนอนอยู่บนเตียงอย่างเดยวไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมฮะเธอฟังให้ดีๆตูฟังอีกครั้งหนึ่งผู้สำเร็จความใคร่ไม่ใช่ผู้สำเร็จาราชรการแท้ทุ่งนะ,ะถ้าจะม,มีประกาศก,าก็คือท่านปนิกาสุรานนท์และบ้านที่เสาโคกประตูหลังเข้านั้นครับก็คือไม่มีสิทธิ์แม่คุณหญิง อย่างที่คุณหญิงพูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าแถลงการเนี่ยเป็นแถลงการปลอมแสดงว่าที่คุณหญิงพูดอย่างนี้เนี่ยก็คุณหญิงอาจจะมองว่าเอาแถลงการนี้เนี่ยมันทําให้คุณหญิงเสียผลประโยชน์คุณหญิงไม่ได้เป็นสชการที่สิธิคุณหญิงไม่ได้เป็นผู้สมาครราชการแต่เป็นพระบรมเองที่เป็นผู้สมาเรราชการก็เลยต้องออกมาพูดอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ฮะคือฟังให้ดีๆนะแล้วเธอจะได้หายสงสัยฮะฉันบอกเธอเธออย่าไปบอกใครนะอืมฉันอย่าบอก้ะบ้าน ครับผมนล้วมันเนี่ยมันาพที่จะบาดเลยอไม่ใช่แบบไมันติดใจติดใจกันไปเรื่องแล้วคือไปดีมาลงมาจุงการบ้าบอกว่าแตกมันไม่มีอย่างนั้นถ้าเกิดผมไปสัมภาษณ์พระบรมเนี่ยแล้วพระบรมจะบอกว่ายังไงมันบอกมันไม่รู้มันอยู่ที่นู่มอยาว์รุ่นถ้าไะไปเรื่อยอะไรเอเชียฮะนั่นก็ไปยุ่งกับน้องลูกนุ้ยแอะมันไม่มีความคิดคนแหลนั่นสมองมันไม่มีฮะ แล้วถึงบอกเลอนะอย่าติ้งเลยนะขอเตือนด้วความหวังดีนะใครที่เกียรผ้ากลุ่มนะมาตายก่อนลุงทําไมฮะมาตายก่อนก็คือจะมีการวางยากันจะมีการฆาตกรรมกันบ้างเถอะไม่ไม่ต้องวางยาวางอีกอย่างหนึ่ง <c oughs> ไม่ต้องวางยาอายุไม่ถึงหรอกตาตาไม่นี่นะเดี๋ยวม,มันเลือดหรอกมันตายก่อนพ่อมา ตายก่อนลุงลุงตายเพราะนั้นอย่าไปรุนครับมันตายก็สิบปีรุนไม่ยอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องไปรุนอืเพราะที่รุนคือถามนะไม่ใช่เตียนะครับบังเร้่อดีๆนะอย่าไปคิดแต่ข้าอย่าไปบอกอจุ๊จุจ๊จุ๊จุ๊อย่าบอกนะหลอกให้มันให้มันคิดเชื่อไปเองว่าอย่างโน้นอย่างนี้ให้มันเคยฟังไอ้ทรชทยครับบอกว่าพระพุทธงูปอย่างนี้พูดสักเ้นดเลยว่าเป็นมัาสั้นๆดีนะ สำเร็จเสร็จิิ้เรียบร้ยอยลงรีจกินแล้วได้มันไม่มีทางหรอกถ้ามันจะได้เป็นมันเป็นไปนานแล้วไม่รอถึง43ปีหรอกอม,มันนานไปแล้วมันมีใครบ้าที่ไหนว่าโรอเป็น,นรัชทายาท43ปีต่อไปไอ้เทียนี่นะจะได้ขึ้นกินเด็กลุงนะ เป็นวัฒนธรรมที่โบาที่สุดในโลกก็แสดงว่าช่วงแต่ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่ค uh ุณหญิงสซรินเทพเนี huh. ่ยเคยมาให้สัมภาษณ์ก well, ับรายการเถียงแทนเจ้าเนี่ยฮะตอนครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยบอกว่าเคลียร์กับพระบรมแล้วไม่อยากจะมีปัญหากันอะไรต่างๆแต่ณวันนี้เนี่ยคือเคลียร์กันไม่ลงตัวเลยใช่ไหมครับคือคุณหญิงก็ต้องการที่จะขึ้นเป็นใช่ไหมหรือว่าที่ผ่านมาที่บอกว่าเคลียร์กันแล้วคือไปหลอกพระบรมว่างั้นเถอะเธอเธอนี่ะคร ชั้นชตื้นตื้นนะเธอฟังตะกี้ชั้นบอกเธออะไรรับรวมพลังใช่ไหมชั้นก็รู้ว่เสียงมันฟังรายการนี่อยู่ใช่ไหมชั้นก็บอกว่าเออยอมให้มันเป็นไงมันก็ฟังก็คิดเลยคงจะจริงมั้งแต่ชันให้สัมภาษณ์เธอไปว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงอะนะเขาบอกนะมันไม่มีสิทธิ์ให้มันฝันกลางวันมันเปลียนมันแฉกับทำเรื่องไม่มีสิทธิ์โลกทีนี้เนี่ย รู้เราว่ารู้เขาอยากให้เขารู้เรานะเราจะไปซ้ยเราก็ไปขวาคเราจะกลับจับมันบอกว่าเราไม่ทำมันมันจริงมากเลยมันโลไปโลมานะทฤษฎีต้งปกบเคยได้ยินไหมไม่เคยครับน้ำต้มกเราก็ค่อยเพื่อคุทธภูมิอือเวราผู้ใหญ่บอกว่าน้ำรถอนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ที่ทีนี้ต้มตบแล้วต้มตุ้มจะตัวมันสุกนะแล้วแต่หัวหัวยังไม่รู้ว่าตัวสุกไปแล้วเราค่อยๆฆ่ามันเรนนีดถือธิบาทมทองมังนะให้มันแตกให้มันให้มันทะเลาะกันเองให้มันไม่รู้ตัวให้มันเพ่อฝันว่าเดี๋ยวเสียจะมาช่วยเดี๋ยวเสียจะมีราชโสดตามตจะเป็นราชการที่สิทจะยกเลิกทั้งยกเลิกที่นะเดี๋ยวรู้ก็ตายแล้วการแพทย์นี้จะกลับสู่ความเป็นธรรมสู่ความุเงียบสงบได้ อเมริกาจะมาช่วยอเมริกาจะยกพลขึ้นบกนะจะยกพลจากอะไรของมันวะกองทัพเรือีเจนต่าจากนะหลบไปนี่เนะแต่มันไหลหลงถ้ามันอยู่กับภาเพื่อฝับไม่ไ้มาอยู่กับภามพื่ปฝังแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือความคิี่ขายความไข่แพ้ใช่ไหมเราไม่ไดรับพวงทาบเราก็จรอลบมันไปไอ้คนไหนที่รู้แคว่ากันจับอันนี้มนเกิดนะ แล้วก็จับให้หมดเลยใครที่เดยแร้คิดจริงไม่จริงจำบุะติดตาเมื่อติดตาก็ท่ากบบปิดหูมไม่มีคนพูดก็มีคนได้แต่ที่จับไปได้นี่ก็รู้สึกว่าจะจับไปได้แค่คนเดียวนะฮะจับได้เพียงแค่คุณบัณพจน์แต่ว่าอย่างรายการเถียงแข่งเจ้ารายการลุงสมชายเรายอกก๊อสิบรายการของอาจารย์สุรชัยชูพงเพียงดินอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะจับได้และณวันนี้เนี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยกาลังถูกบัน่นทอนอย่างหนัก จากฝ่ายประชาชนที่เขาต้องการประชาธิปไตยตรงนี้ไม่คิดบ้างเหรอฮะผมว่าณวันนี้เนี่ยคนที่ฝันเนี่ยไม่น่าจะเป็นประชาชนนะผมว่าน่าจะเป็นสถาบันกษัตริย์มากกว่าเราจับมันไม่ได้ก็จริงนะอืแต่ใครที่เคยแท่เราจับหมดนะะเราบอกหมดตั้งไอพีทีตอนที่เราขู่นะใชรร้เล่นลน์ใช้ต่จจอลายให้หมดใชเรล่นเพจทุกต่อให้หมดนะอืม่อยเขาไป ว hmm. ่าอะไรที่เป็นการมีเจ้าฆ่าเผยเทพความเป็นมาเนี่มันมีแต่คนตัวกูนูวนี่บัวติดทุกัวเลยนะมันก็ไม่เผยแจทศไอ้คนพูดมันมีกี่คนะมันก็พูดแต่คนตายก็มีเท่านั้นมันก็น้อยลงน้อยลงมันก็จะหมดเป็นกระแสไปทุกวนี้มันไดื่อนแลไม่จับหรอกอย่างมากก็ฆ่ามันเพี้งเลยไม่จับแต่มันตอนนี้มันก็มีกระแสนะฮะที่มีฝ่ายประชาชนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคุณสุรชัยด่านวัฒนานุสร์หรือสุรชัยไสหลาดเนี่ย เขานัดวันดีเดย์กันแล้วนะฮะก็คือวันที่กษัตริย์พลก็คือพ่อของคุณหญิงซิรินเทพนี่ละ่ะเสียชีวิตหรือสวรรคตรไปแล้วเนี่ยเขาจะนัดก,กันลุกคือขับไล่สถาบันสัตว์ออกจากประเทศไทยกลัวไหมฮะไปบอกไอ้สวยไทยนะบอกว่าจะปากไปบอกนะฮะลูกชุตชัยเกิดปีไหนรู้ไหมปีไหนครับ2 4 7 10อือลูกชายจะตายปีไหนรู้ไหม<ะ>2ส0 อีสามสิบสองปีรอไปน่งฮะฮะรอไปเ่งอีสามสิบสองปีออ้โรยี่สิบก็เว่ากันใหม่ก็คือถึงแม้ว่าตายไปก็จะไม่มีการประกาศเหาือ้นเถอะไม่ใช่โรยี่สิตายเน่ะยิเป็นยตับอืาจจะมีการค้นพบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อยู่ได้ถึงสองรยปีฮะแก็รออีกแปดสิบปีอืมอย่าไปคิดเลยไอ้คิดมันตลกฮะดูว่าไหม แต่หกากพการทจิตตายเลยรับรองทีล่ลคือแล้วจะเิไม่ตายอ่ะแล้วถ้าเกิดผู้ทตายก่อนอ่ะู้ใช้พอ้นี่เท่าไหร่กร็เจ็ดสิบกว่าแล้วฮะเจ็ดสิบกวา้าสิบสี่ไม่เท่าไหร่ก็เลยเป็นร้อยนะฮะเลืล่องได้ปะอ่าตคนลูกนี้แน่แมแต่ความลับมันปิดไม่ได้นะความลับมันไม่มีในโลกคิดว่าถ้าเกิดว่าลุงสมชายตายไปแล้วเนี่ยแล้วจะปิดประชาชนอยู่หรอทำไมความลับม่มีในโลกอ่ สิ่งที่คนไม่รู้ก็คือผักลับอ,อย่าให้มันรู้ใครพูดกันจับได้เลยะใครพูดว่าได้รู้สิวันละค,นนคุดนะในคุกสักฆาตปี<ะ>แล้วจะเป็นใครล้างหมถ้ามันเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตตในฆาตปีบนอคอมพิวเตอร์ะข้อความมันเป็นเท็จอืม<ะ>ข้อความเป็นเท็จก่อให้เกิดความวุ่นวายความไม่สงบเ<ะ>ข้าใครเข้าใครเป็นระบบปาร์คีนิตหน,<ะ>น,นึ่งอืยการรู้จักหลังคนที่ิจะปาร์คีเข้าไป บางไม่มีนะลุงจะตายหรือจะไม่ตายนะถ้าผู้บุงตายอืมแม่ไดมีคนพู้ลุกตายลุงจะตายไหมแม่แต่หลายๆคนทุกวันนี้เขาก็พูดนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งช่วงที่ผ่านมาก็มีการปล่อยข่าว<ค>พอปล่อยข่าวออกมาทีไรเนี่ยก็มีการเข็นลุงสมชายออกมาแม่น้ําเจ้าพญาทุกทีเออแล้วยังไงแล้วต่อไปจะเข็นใครออกมาฮะในเมื่อลุงสมชายตายไปแล้วตายผู้กิ่ได้ เธอต้องเข้าใจว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยวิทยาศาสตร์เก้าห้าเข็นออกมาเนี่ยนะเรามีแบตเตอรี่มีอะไรนะอืต่างนั้นไม่ต้องไปกลัวหรอกเรามีโหมทเรามีประเทศสังคิดอืบางคิดไปในหัวนะอย่าให้คิดมันหายเ็แล้คกันะล้วไม่ดีจะไปกลัวอะไรอือย่ากังวลเราบอกให้อยู่เลยให้อยู่เลยเพราะในหน้นลูกชายว่าิบมันจะเป็นอะไรไป แค่นั้นที่ทำเงินตายไปกี่ตัวแล้วอยู่แค่แค่นับเป็นคนที่มาร้อยกว่าแล้วไงแม่ไมนเคยอยู่บ้านไม่ดีนะถ้าตกเธอต้องกี่ครั้งนะข่าวสำคัญกว่าข้อเท็จจริงอ่ะสิ่งที่เป็นข่าวสิ่งที่คนรู้เนี่ยมันสำคัญกว่าข้อเท็จจริงครับยังมันบอกว่าลูกคุณชายเป็นพอ่อคุณเป็นพ่อยังมันเรื่เป็นพ่อจริงรึเปล่าแต่มีเซ็กกับแม่หรือไม่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเซ็กอะไรกับแม่เรา ที่เราเราอาภัยอยู่ไปในหัวขดยังไงประยุตตาเหรเนี่ยข้าที่อยู่ในสมบการทัองมนเป็นใคน่ครับมันเป็นไข่ก็ขอวลาว่าให้เวลาก็มีใครให้มันมันคอยเอาเรื่องทุกอย่างให้หมดให้คุณท่อขุดมาท่อมาดูดเอาใค้ขุดมาดังมุณมดมันจะายไปก็ได้มาแต่ตาตัวที่รากบุกมันโผล่ไม่ได้ค่ะมันแทที่รากโผล่ไม้โมันไม่ได้ค่ะ อายการต่างปปชต่างศาลต่างซึ่งคิดไปคิดมนไม่กี่ทางทางมันทางอยู่คุณยิ้มครับจังวันต่อมับอกว่าพันนาในปีจีนมาตัดนีอกับมันจะรู้เปิลกันไปที่รู้อย่างนี้มันอ้ากับม้าขาวหมือเปิครับคิดไปคิดมาเมื่อเปิไม่มีทางทักข่าวเออไม่ออกขาวเพ <Columbus> right ่อน uh ักอยู่ท <m im coaching yen> ี่ขาที่เราออกไม่มีเราพราะว่ามีก็คือนี่ครับถ้ามันมีเราไม่มีเราไม่มีอืมนั่งนั่งเนี่ยที่สักขันคือซ์ คือเนี่ยสำคัญที่สุดคนจะรู้ไม่รู้มันไม่มีใครจะไปหาในตัวเองหรอกม,มันต้องรู้ทางครับใช่ไหมยังชัง่นเราไปวางระเบิดเองครับแถวแถวสองการค้าแถวแถว มีคนตายนะฮะไอเรื่องเผาธนาคารเนี่ยก็อนของมันมันถึงชาวมันคงทัำมีทมับกับแต่ถ้าตาโกน,นมันมันก<ะ>็ตายเรื่องมันเลยบางเัื่องอยู่ที่ว่าเราคุมข่าวคุมสื่อคุมความคิดคน แต่ณวันนี้เขาก็มีคนที่ทําเยอะแยะเลยนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับสถาบันคลิปที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็เอาเรื่องราวของสถาบันศัด์เนี่ยเรื่องที่ประชาชนไม่รู้เนี่ยเอามาแฉเนี่ยก็มีหลายๆคลิปแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยยอดคนที่เข้าไปดูเนี่ยจะเยอะด้วยบางคนเนี่ยคิดเข้าไปดูเนี่ยเป็นล้านนะฮะแค่เฉพาะรายการที่คุณหญิงสิริเทพเนี่ยมาออกเนี่ยบางคลิปเนี่ยหกแสนบางคลิปสี่แสนเนี่ยตรงนี้จะว่ายังไงไม่กลัวล่ะคฮะพลังของประชาชนขนาดนั้น จะไปกลัวทำไมมันปังเรื่อเดี๋ยวังดีดีนะะมันจะดูจะฟังกะทั่งหมถ้ามันถูกปังไม่ได้นานก็เหนืแต่ก็มีบางคนเอาไปเปิดในตลาดสดนะฮะมันจะเปิดก็ทังมดนี่มันปังไม่แล้ก็ทำอะไรไม่ได้ไงปังไม่ไดทำอะไรไม่ได้ถ้าเราก็จับมนเลยมังมันก็กลัวเองคนเราเนี่ยนะไม่คิดว่ามันมีอยู่คนเดียว ทุกคนมันมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียมีพี่มีน้องมีป้ามีน้ามีอามียายเพราะฉะนั้นมันมีแต่คนเติมเต็มมึงอย่านะอย่าไปยุ่งกับเจ้ายุ่งกับเจ้าแล้วขี้กาดไปขึ้นะบาลมึงอย่าไปยุ่งกับเจ้านะเจ้าห้องเหนื่อยเจ้าห้องแก่แล้วเจ้าก็ยืนคนนกับเรา่ะมึงอย่าไปยุ่งกับเจ้าไงเดี๋ยวมึงติดฟุืงแล้วถ้ามึงลงคดีแล้วไม่มีใครคบหาสมาคมนะ มันทะีเน่ยคนเตือนให้คนกลัว<ะ>มึงอย่าไปยุ่งกับตามึยงยเผยแพร่คิดนะถ้ามันพูดมากทำให้คนที่ติดพุดโกโกงอัีหนักก็ไปอีกนะ,ะมึงพูดไปพูดมาอย่างนี้นะมันก็ผ่านไปเอง<ะ>เพราะฉะนั้นอันนี้คนแค่เริ่มต้นนะเริ่มต้นเราก็จับแล้วอื<ะ>ไม่มีหนอไม่มีเชื่อ<ะ>ไม่มีจุดดิบเพราะฉะนั้นยังไงยังไงนะเราชนะกันตัวแล้วแหมแต่ว่า อย่างตอนนี้เนี่ยบทบาทของสังคมอะไรต่างๆเขาก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวเริ่มกล้าที่จะออกมาพูดแล้วนะฮะเห็นอย่างนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเมื่องานกีฬาประเพณีฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยไอเรื่องร้องเรียนการเมืองมีตัวการ์ตูนมีข้อความอะไรต่างๆเนี่ยที่ขึ้นบนสแสดงบนอาจารย์เนี่ยที่เรียกร้องประชาธิปไตยทวงคืนประชาธิปไตยเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ทําให้ราชสำนักเนี่ยรู้สึกสั่นสะเทือนบ้างเลยเหรอฮะไม่สะเทือน เราไม่เ,เนนคยจะเถียงรั่เรามีทั้งไม้อ่อนไม้แข็งอืเราปีดเราคลาย<ห>แน่เราปบดไทยวิธีที่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้นักศึกษานี่ยเราไม่กลัวแล้วเพราะทุกคณะเรายึดหมดแล้วทุกมหาลัยเรามีสถานมหาวิทยาลัยเรไปดูได้ศาสสรานีใครอยู่ราหาอีใคร แม่แต่สถาบันที่วิจัยตอกลารกระบังมีไทยครับสุชิตุลาลมไทยตะไคร่เนี่ยราคามีไทยม,มีช,ชัิรทศุภัสสุครับพวกเราทั้งหมดคุมหมดแล้วนะและอธิการในคณะัวนี้ก็มีแต่พวกเราทั้งนั้นฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเราก็สอดช่องนูแลขู่ไปดีไปแค่ที่มันพูดมากแค่ที่มันเป็นหัวอืดอด้แต่แก้มันกดเตรมัน เล่นงานทุกอย่าง<ะ>อ่ะเอาไปอีกปันหาอมาลุกเ้าวอืมเราไม่เคยกลัวนี้เลยฮะถ้าไมาูรูนะ้น่ะนะคนนี้เราประจักษ์มาแล้วนะอืมเราซึ่งตัวเราตอนมันเรียนอยู่มันก็อาจจะมีความคิดพอมันจบแล้วมันต้องทำงานม<ะ>ีลูกมีมีครอบครัวนั้นเราะครูหมดแล้วอืมโอกาสที่ว่าไอ้มันจะขึ้นเนี่ยเราไม่กลัวหรอก<ะ>อาจจะมีบ้างล้วก็ริ้ว่า เราขอไปกินมากกว่านี้เราไม่เคยกลัวห<ะ>าว่ามันเลือกมันจะทำอะไรอ,องค์แคบอยู่ในมือเราสารอยู่ในมือเราตอนนี้เรามีกดเอาการาช<ะ>ถ้ามันมากเรื่องยกเรื่เร,เราก็มีมาตาสี่สิบสี่รับธรม,<ะ>มา,กกาเมางินทั้งมันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งหนักเดิมวางไว้ทุกอย่างคุมเหมือเราไม่ได้จะไปกลัวอะไรเลยอไอ้ที่มันพูดนะแล้วก็ฟังไปนี่ส ฟังแล้วคอยตวรวจสอบว่าใครพูดมา <ฮะ S 2> จากไหนแล้วก็เรียกมาปรับท่าน่าคติเนี่ยที่ที่ท้องทีลูกเมียต้องเตือนอยาเลย้ี่อยู่กับเขาเลยตั้งแต่ปากก็เป็นเพื่อนเองอย่างานั <ฮะ S 2> ้นก,ก็เป็นหูมมนเป็นหูเมียเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ที่มันมีมันมีบ้างแต่ที่รู้มันมีผลไหมไม่ค่อยมีม,มันไม่ค่อยมีผลอะไรไเพราะต้องคอยไปตั้งใจมาเลยต้องชี้ว่า เราก็มีคุณของเราแต่ถ้าเกิดว่าพวกนั้นเข้าออกมาเดินขบวนเรียกร้องตามถนนล,ล้ะฮะเดินขบวนจะเอาเอะไรมาพูดจะฝังหรือเปล่าชูสามนี่ยังไม่กลา้าทูขนาดเท้าสวนยางไงทิ้งท้ายววยปวงชาวนงชาวนาจำนำข้าวก็ไม่มีอล้วนี่มันเดินไหมก็ไม่เดินแต่ที่มันจะไปเดะไรค่ะมันจะหายไมเรื่อยต้งซืออืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแค่คิดนะแค่ให้คำขาด ว่าก่อนไอน้สมุทตุยในไต้กูนใช่ม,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 <ะ>มาไปพูดถึงเรื่องอเมริกาอเมริกาแล้วก็เรียกมา<ะ>ใช่ปะ่ะใครตัวใครไปสทำพาคใครเราเรียกมาหมดเลยแล้วทุกสกิ่งทุกอย่างทุกพันใครที่คืดไม่เข้าหูเรื่องใดเราเรียกมาหมดนั่นยังหมดเลยค่ะเราตัดไปตั้งแต่ต้นลงแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าจะมีใครกล้าอ<ะ>ืมดูสามีอเมริงงกาให้ทุกวันนี้นะ ประชาชนไทยมันก็ได้เอาตัวรอดเ้าไม่เคยกลัวเลยนะถ้าอยู่ประเทศอื่น่ากูัอยู่ประเทศไทยเราไม่เคยตัวอืประชาชนไทยมันคุยง่ายมันหัวอ่อนมันขี้ลืมมันเหมือนประทองเลยกินแต่ตกี้มันลืมว่ากินแล้วมันะกินอีกเลยประชาชนไทยมันเหมือนประทองขี้อือมเดินเยอะไปตีบอลชนะมันก็ไม่แห่บองเลยนะเฮ้บอลเลย ขนาดไปเทเก็ไม่ได้พูดยีแหน่บอกทีดูแลคนไทยเลยใช่ปะมันไม่ีด้วางเทมาไม่ได้พูดยีแหน่เลยเออคิดได้ยังไงวะเอาล่ะคุณหญิงฮะวันนี้เนี่ยน่าจะถึงเวลาช่วงสุดท้ายแล้วละ่ะผมคิดว่าสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปคงจะต้องเชิญคุณหญิงเนี่ยมาเป็นวิทยากรพิเศษประจํารายการนะฮะน้าเล็กค่ะยินดีตอบทุกคำถามเอาล่ะครับไม่ได้หายสงใส่ะฮะโอเค สำหรับผมดิเจสนโฮและก็คุณหญิงซิรินเทพในสัปดาห์นี้ต้องล่ำลาพี่น้องท่านผู้ฟังกันไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดียาเพลงเถียงแทนเจ้าลมประชาชนปไตยใช้อำนาจพดดการ มงแต่ทำรัฐประหารอ้างองค์ราชาไม่เคยมีความซื่อตรงไม่หยุดมันในกฎเกณฑ์การบิการหยุดการกระทำเสียดีกว่าถ้าจะคืนควาสมสุขก็ะจมงออกไปเสียที เมืองไทยจะดียา่างยั่งยืนถ้าจะคืนความสุขต้องคืนประชาธิไปไตยเถียงแทนเจ้า